คุณกำลังฟัง beartaipodcast
สวัสดีคุณผู้ชมเพจแบร์ไตนะครับผมดุยพงศ์สุขนะครับวันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมดูเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากเรื่องหนึ่งวันนี้ผมขอหนุ่ยทอล์กหนุ่ยโทรโทรหาผู้ชายคนนี้ครับคุณสมคิดจิรานันทรัตน์นะครับอ้าวกดโทรออกเลยไปแล้วครับขอคุยหน่อยนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ระบบการลงทะเบียนที่ใช้คำว่าเซิร์ฟเวอร์แบกรับมากที่สุดนะครับวันนี้ฝากคำถามไว้ได้และเดี๋ยวเราพูดคุยกันสวัสดีพี่สมคิดนะครับ มาไหมมาไหมนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ให้เกียรติแบไต๋นะครับพี่สมคิดจริงๆก่อนหน้านี้ในอดีตเราก็เคยสัมภาษณ์กันมาหลายครั้งแต่ว่าวันนี้เอาเป็นว่าได้นอนหรือยังฮะหลังจากจบศึกเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม
ก็ได้นอนนิดหน่อยครับ
นี่หน้าตาอิดโรย
อายุมากแล้วนอนไม่ตรงเวลานอนไม่ค่อยหลับ
หน้าตาอิดโรยมากเลย พี่สมคิดที่ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็อยู่เบื้องหลังระบบ banking ต่างๆมากมายในประเทศนี้แล้วก็ใช้คำว่าพาคนไทยกลับบ้านด้วยใช่ไหมเอาคนเก่งๆจากซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยกลับมารับเงินเดือนที่เมืองไทยอะไรต่างๆโครงการนี้ดูจากภาพใช้เด็กรุ่นใหม่เยอะเหมือนกันมีใครประกอบกันบ้างฮะในทีมที่สร้างเราไม่ทิ้งกัน
ครับ
ดอท คอม ระบบการลงทะเบียนรองรับปริมาณการลงทะเบียนของคนไทยมากที่สุดในประเทศเท่าที่มีการเคยจัดทำระบบกันมาเลยทีเดียว
ครับ ก็จะมีคนที่อยู่ในทีมที่เป็นตัวหลักๆ มีหลายคนนะครับที่เก่งทางด้าน Machine Learning เก่งทางด้าน
อืม
เอ ไอ
อืม
มีหลายคนที่เป็นทีมที่เก่งทางด้าน Development นะครับ โดยเฉพาะเว็บที่รองรับคนจำนวนมากๆ มีหลายคนที่เก่งทางด้านเทคนิค
อืม
อ่า Advanced นะที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคนิคที่จะใช้ซอฟต์แวร์ที่อยู่บนคลาวด์นะครับเพราะฉะนั้นทีมที่
อืม อืม
เค ที บี เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมคนหนุ่ม ไฟแรงนะครับ แล้วก็อยากที่จะทำผลงานเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศ เพราะ เค ที บี เองจริงๆหลายโครงการไม่ได้เกี่ยวกับธนาคารเลย หลายโครงการเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลัง
อ่า
เป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้ชีวิตของคนไทยเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ว่าง่ายคือรัฐขอมาว่าขอให้ทำสิ่งนี้สิ่งนั้นลงทะเบียนให้เกษตรกรหน่อยลงทะเบียนให้ชาวบ้านหรือคนที่กำลังเดือดร้อนหน่อย เค ที บี ก็จะต้องรับหน้าเสือเสมอในการทำสิ่งนี้ ทีนี้โครงการนี้เห็นว่าเตรียมงานกันวีคเดียวหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเอง มันมันเป็นงานที่เราทราบแหละว่ามันต้องด่วนเพราะว่ามันเกิดจากวิกฤตการณ์สถานการณ์ที่ทุกคนแพนิคกันไปหมดใช่ไหมครับและรัฐบาลก็ต้องทำอะไรบางอย่างทีนี้การชดเชย ห้าพัน บาทอันนี้ต่อเดือนและยาวนานต่อเนื่องสามเดือน อันนี้ให้ทุกคนเลยเหรอครับ ห้าพัน บาทเนี่ยมีวิธีการคัดเลือกยังไงฮะหรือว่าไม่ต้องคัดแล้วอันนี้เป็นยังไงนโยบาย
ต้องยอมรับว่าคนที่ลงทะเบียนเนี่ย บางคนอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ในการได้รับเงิน ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ
อ๋อ
คนที่ลงทะเบียนตอนนี้ สิบเจ็ด ล้านคนก็ต้องผ่านกระบวนการกรองนะครับ หลายอย่างนะกรองหลายอย่าง เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนที่เข้าข่ายตามคุณสมบัติที่กระทรวงการคลังเป็นผู้กำหนด นะครับอย่างเช่นว่าเขาเป็นคนที่ทำงานอิสระหรือเขาเป็นคนที่ตกงาน
อ๋อแปะ
หรือเขาเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดจริงๆ
อ่า
นะครับนั่นก็เป็นมีเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังเป็นผู้กำหนด
ซึ่งอันนี้ ไอ ที ที่พี่วางไว้จะสามารถตรวจสอบได้ถูกไหมครับ ว่าตัวจริงตัวปลอมหรืออะไรต่างๆ เกณฑ์การเกณฑ์การตรวจสอบนี่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ช้าเร็วครับ
เราจะ ตอนนี้ก็ต้องเริ่มทยอยตรวจสอบแล้วครับแต่เราไม่ได้เป็นผู้ตรวจสอบคนเดียวนะครับ
อืม
เราจะตรวจสอบเบื้องต้น ว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนนั้นจริงหรือเปล่าโดยตรวจสอบกับกระทรวงมหาดไทยว่าชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็วันเกิด
อืม
แล้วก็ไอ้เลขรหัสที่อยู่หลังบัตรเนี่ยเป็นเลขรหัสที่ตรงเราส่งไปตรวจสอบที่กระทรวงมหาดไทย
อื
หลังจากตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ย
ม
มันก็ต้องไปตรวจสอบไปที่หลายหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็นกรมขนส่งทางบกหรือว่ากระทรวงการคลังที่จะตรวจสอบเรื่องภาษีที่ผ่านมาแล้วก็ตรวจสอบเรื่องถ้าคุณบอกว่าคุณมีอาชีพขับรถรับจ้างแล้วก็ต้องไปตรวจสอบว่าขับรถรับจ้างจริงหรือเปล่า
ฮะ อ๋อ
นะครับ
ผมถามเกี่ยวกับงานของพี่สมคิดดีกว่า เพราะว่างานนี้โหดหิน คนในวงการ Developer นี่เขาเขาทึ่งกันมาก แล้วก็ก็ฝากชมผ่านผมมาว่า โอ้โห เตรียมงานหนึ่งสัปดาห์ สามารถจะรองรับคนได้ตั้งขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นบ้างใน สิบห้า นาทีแรกครับ ทำไมระบบพอเปิดตอน สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ปุ๊บ แล้วมันร่วงไป ตอนนั้นเป็นยังไงฮะ สภาพจิตใจคนทำงานตอนนั้นตกใจกันหรือเปล่า
ก็ต้องต้องบอกก่อนที่จะถึงหกโมงนะครับ ก็ต้องบอกว่า สองสาม วันก่อนจะถึง วันที่เปิดให้ลงทะเบียนนั้นเนี่ยก็มีการประชุมวันละ สองสาม รอบ ทุกวันนะครับเพื่อตรวจสอบความพร้อมกับคนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็น
ฮะ
คลาวด์ที่เราไปใช้เราใช้คลาวด์ที่ Google ที่สิงคโปร์นะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นคลาวด์ที่
อ๋อ
ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลก
อ่า
ของ Google
สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆ
อยู่ที่สิงคโปร์
ถ้าเกิดข้อมูลวิ่งเข้ามามากก็เพิ่ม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 โดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเออดูเขาเรียกว่าสเปคเบื้องต้นใช่ไหมมันจะเหมือนกับสวอปดึงจากทั้งโลกมาได้เลย เป็นอย่างนั้นจริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้อันนี้ผมคิดว่าเราคุยกับเขาหลายครั้งแล้วก็ ดูจากความสามารถของเขาแล้วเนี่ยแล้วดูจากผลงานที่เขาทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลงานจริงๆทุกคนก็ดู YouTube ของ Google หมดนะครับ YouTube ของ
อ่าใช่
Google ก็อยู่ในคลาวด์นั่นแหละ
อ่า
ก็ก็ไม่มีปัญหานะครับ
อ่า
แล้วก็สิ่งที่เขาเตรียมให้เราเนี่ยเขาเตรียมให้เราได้ถึง เจ็ดพัน คอ ซี พี ยู
โอ้โห เจ็ดพันแกนสมอง
ซึ่งเราพูดถึงเจ็ดพัน คอเนี่ย <laughs> เจ็ดพัน
สิ
core นี่เรานึกแทบไม่ออกเลยนะว่ามันจะไปจุอยู่ในห้องขนาดไหน
ผม
นะครับ
ผมเทียบให้ฟังก่อนว่าถ้าเป็นมือถือที่ท่านใช้เนี่ยถ้าสเปคดีๆหน่อยประเภทสเปคเทพเนี่ยก็คือสี่แกนสมองคอมพิวเตอร์ก็แปดแกนสมองแต่อันนี้ เจ็ดพัน แกนสมองก็แปลว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใหญ่มากๆซึ่งเอามาใช้นี่แหละสำหรับการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่าเซิร์ฟเวอร์เป็นไงสภาพเซิร์ฟเวอร์หน้าตา
เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องที่เป็น
อืม
ไอ้เรื่องที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าเรื่องของ network ที่ Google ดูแลเนี่ยเราไม่ได้เป็นห่วงนะครับ
อืม
สิ่งที่เราเป็นห่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือ network ระหว่างประเทศไทยกับ Google เพราะ Google เนี่ยไม่ได้เป็น cloud อยู่ในประเทศไทยเป็น cloud อยู่ที่สิงคโปร์
อ่า
นะครับ แล้วเราก็เป็นห่วงว่าไอ้เรื่องของ เอส เอ็ม เอส นะครับว่าการส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยสามารถส่งได้ภายในเวลาตามที่เรากำหนดหรือเปล่าตรงนั้นเป็นจุดที่เราเป็นห่วงครับ
อ่าจริง เพราะว่ามันจะต้องมีการ authent ผ่านมือถือด้วยใช่ไหมครับความหมายคือพอลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บเนี่ยก็ต้องมี
แต่ตอนนี้มีทาง ใช่ครับใช่ครับ
โอ ที พี หรือเขาเรียกว่า one time password password ใช้ครั้งเดียวยิงผ่าน เอส เอ็ม เอส ไปบอก แล้วผลเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นใน
ใช่ครับ
สิบห้า นาทีแรกที่บางคนเขาใช้คำว่าระบบร่วงไป ลองเล่าให้นิดหนึ่งครับ
สิบห้านาทีจริงๆต้องต้องบอกว่าณเวลาหกโมงเลย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นั้นเนี่ย มีมีอาการที่เราเรียกว่ามีคนมาออยู่เนี่ยหรือมี request เข้ามาเนี่ย ยี่สิบล้าน
อืม
ยี่สิบล้าน request ที่ออยู่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า
มารออยู่แล้วเหรอฮะ โอ้โห
ออยู่แล้วฮะ
<laughs>
ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอเปิดหกโมงปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าระบบมันช็อก
อ่า อ่า
นะครับเพราะว่าเหมือนกับทุกอย่างเนี่ยถล่มทลายเข้ามา
อ่า
ต้องต้องร้อยหรือฟังอย่างนี้ว่าอันเนี้ยเราไม่มีประตูหน้าบ้านทุกอย่างเนี่ยมันจะไหลเข้ามาทีเดียว
ครับ
ไม่เหมือนกับชิมช็อปใช้ชิมช็อปใช้เรายังมีประตูหน้าบ้านนะครับคอยกันไม่ให้ traffic เนี่ยมันไหลเข้ามามากเกินไป
อ่า คำว่าประตูหน้าบ้านความหมายคือมีหน้าเว็บให้คนอ่านหน่วงเวลาก่อนหรือยังไงครับ เพราะว่านี้เปิดมาเราจะเจอภาพเป็นกราฟิกการ์ตูนเลยว่าเป็นเนี่ยมาตรการใช้ได้ตั้งแต่เสาร์ที่ยี่สิบแปดมีนาใช่ไหมกับ ห้าพัน บาทตรงนี้คำว่าหน้าบ้านหมายถึงยังไงครับในความหมายของพี่สมคิดขอทราบรายละเอียดนิดหนึ่ง
คือในทางเทคนิคตอนที่ชิมช็อปใช้เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอฟ ไฟว์
ฮะ
นะครับเป็นคนเหมือนกับเป็นตำรวจจราจรคอยดัก traffic ไม่ให้ traffic มันเข้ามามากเกินไปอันนั้นเราดักได้แต่เนื่องจากครั้งนี้เนี่ยเราไม่ต้องการให้คน
อืม อืม
ต้องไปรอเราต้องการให้คนที่จะต้องคนที่จะเข้าระบบเนี่ยสามารถเข้าได้ทันที นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเปิดไม่อั้นเลยคุณเข้ามาเท่าไหร่ก็ได้
อืม
แต่เราก็นึกไม่ถึงครับว่าณหกโมงเนี่ยจะมาออยู่ประมาณยี่สิบล้าน
อืม นี่
request
ทีนี้ในระหว่างที่คุยกันพี่สมคิดก็ให้คำตอบอย่างดีก็มีคนพิมพ์เข้ามาพอสมควรผมยังลงทะเบียนไม่ได้เลยเกิดอะไรขึ้นคนที่ลงทะเบียนไม่ได้นี่เกิดจากปัจจัยอะไรครับถึงทำให้ลงทะเบียนยังไม่ได้ครับ
ถ้าลงทะเบียนตอนนี้ไม่ได้เนี่ยปัจจัยหลักๆเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า เอ่อเลขบัตรประจำตัวประชาชนอาจจะซ้ำหรือเคยลงไปแล้วนะครับหรือว่าอาจจะเกิดจาก
ในครั้งเดียวกันเนี่ยนะฮะ หมายว่าลงทะเบียนในครั้งเดียวกันเนี่ย
อะไรครับ
หมายความว่าการลงซ้ำเนี่ยก็คือในในเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยเคยลงทะเบียนมาก่อนแล้ว
ใช่ใช่
อ้าว อย่างนี้เป็นไปได้ไหมว่ามีคนอื่นเอาเลขเลขเขาไปใช้หรืออะไรต่างๆ
หรือ ลงครั้งที่แล้ว ไม่อันนี้ไม่แน่ใจหรือว่าเป็นตัวเขาเองที่ลงไปแล้วครั้งที่แล้วลงไปได้ค้างอยู่แล้วก็ไปลงซ้ำ
อ๋อ
ก็อาจจะเป็นเลขเดียวกันก็เป็นไปได้ด้วยเหตุนี้นะครับ
เข้าใจแล้ว ยังอยู่ในระบบอยู่ยังไม่ได้ log out อ่าครับผม
แล้วก็อันที่สองเป็นไป ได้
ยังอยู่ในระบบยังไม่ได้ log out แล้วก็พิมพ์ใหม่
ใช่ครับ
โดยที่เข้าใจว่าอันเก่าหายไปแล้วก็เป็นไปได้ ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่า และอันที่สองฮะ
อันที่สองก็คือเบอร์โทรศัพท์เพราะเราให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ซ้ำได้หมายความว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเปิดให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ในกรณีที่ต้องการให้คนอื่นมาช่วยสามารถช่วยได้แต่ว่าเรากันเอาไว้ว่าโทรศัพท์เบอร์เดียวกันเนี่ยใช้ได้ไม่เกินห้าครั้ง
อ่า
ถ้าเกินกว่าห้าครั้งก็จะใช้ไม่ได้ครับ
อ๋อ นี่เป็นแบบนั้น ฉะนั้นระบบก็จะล็อกเพื่อความปลอดภัยของตัวระบบเองด้วย ไม่งั้นแล้วก็จะมีข้อมูล flood เข้ามาหรือข้อมูลมั่วเข้ามาพอสมควร ทีนี้พอพูดถึงข้อมูลมั่วข้อมูล flood มีเว็บไซต์มั่วเต็มไปหมดเลยครับ ในช่วงเวลาชั่วโมงแรกเหลือเชื่อมากว่ากลายเป็นภาครัฐต้องออกประชาสัมพันธ์ด่วนว่าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สะกดให้ถูกด้วยนะ เพราะว่าบางคนไปสะกดว่าเราไม้ทิ้งกัน ดอท คอม เราใหม่ทิ้งกัน ดอท คอม หรือสะกดอื่นๆ มี ดอท โค บ้าง มี ดอท ทีวี บ้าง ดอท อะไรต่างๆ เกิดขึ้นประมาณ เก้าสิบ โดเมน มันเราวิเคราะห์กันหน่อยได้ไหมฮะ ตามสไตล์คิดทอล์กว่าทำไมถึงมีคนแฝงตัวไม่ประสงค์ดี สร้างระบบลงทะเบียนหลอกในโดเมนคล้ายๆกันเยอะขนาดนี้ในครั้งนี้ครับ
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคนไทยเป็นคนรักสนุกนะครับแล้วก็ชอบเต้นกัน
<laughs> ครับ
คือชอบแหย่กัน
อ่า
นะก็เอาคุณเราเราใส่ชื่อเราไม่ทิ้งกันเขาก็จะใส่เราไม่ทิ้งกันเราไม่ทิ้งกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> เต็มไปหมดเลย
ก็คือ แทนที่จะเป็นไม้โทเป็นไม้เอกบ้างเป็นไม้ตรีบ้าง
ฮะ
นะก็เป็นความรักสนุกของคนบางคน
อ่า ก็เลยเกิดเรื่องนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนทำระบบใช่ไหมฮะ เพราะว่าคนทำระบบหลักก็ต้องแบกรับจำนวนคนที่อยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว ตอนนี้การลงทะเบียน
ใช่ครับไม่เกี่ยวครับ
การลงทะเบียนปิดหรือยังครับ หรือจะเปิดไปถึงเมื่อไหร่อย่างไรครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดปิดนะครับก็เปิดไปเรื่อยๆ
อ่า แล้วก็จะเริ่มพิจารณาเมื่อไหร่ แล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องใช้เยอะไหม มีคนถามเข้ามาว่าเป็นการพิจารณาโดยเจ้าหน้าที่ หรือว่าใช้ระบบ เอ ไอ ในการที่จะตรวจสอบความถูกต้องตรงนี้ครับ
คือตอนตอนนี้อ่ะผมคิดว่าระบบมันก็เดินได้ ดีพอสมควร เพราะฉะนั้นคนที่เฝ้าดูเนี่ยก็ลดปริมาณลงค่อนข้างเยอะ
ครับ
วอลลุ่มก็จะมีคนเฝ้าดูนะครับ ตามจอมอนิเตอร์ต่างๆ แต่ว่าไม่ได้เยอะเหมือนวันแรก
ฮะ
ที่เป็นช่วง critical ในชั่วโมงสองชั่วโมงแรกครับ
อ๋อฉะนั้นเนี่ยยังไงโดยการเปิดลงทะเบียนยังคงเปิดไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ
เปิดไปเรื่อยๆครับ
แต่นี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีการคัดกรองความถูกต้องแปลว่าถ้าคุณไม่ได้เข้าข่ายคนที่ได้รับผลกระทบคุณก็จะไม่ได้ฉะนั้นก็ไม่ควรจะลงทะเบียนเพื่อให้คุณทำให้ระบบมันสูญเสียทรัพยากรไปมากกว่านี้ถูกไหมครับ โดยภาครวม
ก็อย่างที่
ครับครับ
บอกเลยนะครับ คนไทยชอบสนุกนะครับ
อ่า
คุณมีอะไรให้ให้เขาทำเขาก็อาจจะเข้ามาเล่นเข้ามาลอง นะครับ เข้ามาลองดูคุณก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากก็คือเข้ามาลงทะเบียนลองดู
อ่า อ่า
นะครับ ผมคิดว่าคนที่คิดอย่างนี้เนี่ยก็มีจำนวน มากพอสมควร
อ่า
หรือมีบางคนก็อาจจะเผื่อปุ๊บ
เผื่อได้
เผื่อปุ๊บว่าโอเคเผื่อว่ามันหลุดไปฉันก็อาจจะได้เงิน
อ่า
เดือนละห้าพัน
อ่า
นั่นก็มีส่วนหนึ่ง
นี่นะครับแต่ว่าจริงๆรัฐบาลมีโควต้าอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับตรงนี้เพราะตอนแรกข่าวออกเหมือนประมาณสามล้านคนเท่านั้นเองที่จะได้
เบื้องต้นเท่าที่ผมได้ยินก็คือว่า มี งบที่ขอเอาไว้สามล้านคนแต่ว่าเขาไม่ได้จำกัดที่สามล้านคนนะครับ
อืม
รัฐบาลก็ตั้งใจที่จะให้ทุกคนที่เข้าข่าย เดือดร้อนจริงๆฉะนั้นคนที่ไม่ได้เดือดร้อนจริงๆเนี่ยก็ต้องขอความกรุณาว่าไม่ต้องไปลงทะเบียนก็ได้ครับ
อ่า นี่นะครับพี่สมคิดครับถ้าผมกรอกข้อมูลผิดเช่นเลขที่ธนาคารบัญชีนะบัญชีธนาคารแต่ลงทะเบียนสำเร็จไปแล้วจะมีการแก้ไขได้หรือไม่ภายหลัง หรือว่าลงทะเบียนได้แค่ครั้งเดียวอ่าอันนี้เป็นยังไงถ้าเกิดคนกรอกเลขเลขธนาคารผิดจริงๆปกติใช้พร้อมเปย์ ไม่น่าจะต้องใช้เลขธนาคารผูกอะไรมากมายนอกจากเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกพร้อมเปย์ไว้แล้วใช่ไหมครับ
พร้อมเพย์เนี่ยต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับไม่ใช่ผูกเบอร์โทรศัพท์
อ๋อฉะนั้นมันจะไม่ผิดแน่นอนถูกไหมฮะ
เหมือนกับ เหมือนกับพร้อมเพย์ที่ธนาคารที่กระทรวงการคลังใช้ในการคืนภาษีครับคือผูกกับบัตรประชาชน
อืมอืม
ส่วนถ้าเบอร์บัญชีผิดเนี่ยอาจจะต้องถูกปฏิเสธหมายความว่าก็จะไปตรวจสอบว่าชื่อบัญชีเนี่ยตรงกับชื่อของคนลงทะเบียนหรือไม่ถ้าไม่ตรง ชื่อนั้นก็จะถูกตัดออกนะครับซึ่งอันเนี้ยหลังจากถูกตัดออกแล้วถ้ายังเปิดลงทะเบียนก็มาลองลงทะเบียนใหม่ได้ครับ
นี่นี่เยี่ยมเลยขอบคุณพี่สมคิดมากที่ตอบรับข้อความผมนะครับเพราะว่าผมเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์จริงๆแล้วก็อยากจะ หลักๆก็คือจะเรียกมาชมเนี่ยแหละครับอยากจะชื่นชมผ่านพวกเรา
ขอบคุณมากเลยครับ
ในฐานะ สาย ไอ ที ว่าโอ้โหการจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับคนมหาศาลขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆแล้วก็เป็นงานที่โปรเจกต์ Mission Impossible มากๆตรงที่ว่า ทีมงานมีเวลาเตรียมเพียงหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ทำมันสำเร็จ ถ้าช่วงนี้คนไทยจะส่งใจไปเชียร์หมอและพยาบาลรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ช่วยเหลือเรื่องสุขภาพพวกเราอยู่ก็ต้องปรบมือให้อีกทีมหนึ่งคือทีมเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เราไม่ทิ้งกันสะกดแบบถูกต้องนะครับ ไม่ใช่เราไม้ทิ้งกันหรือเราไม่ทิ้งกันอะไรต่างๆ แม่ เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะครับกับความน่าทึ่งตรงนี้ แล้วก็ทำให้ ประเทศไทยได้จารึกอีกหนึ่งเรื่องการทำโปรเจกต์ที่ใช้คำว่าเวลาจำกัดและยากอย่างมากๆนะครับ ปิดท้ายนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือต้องการการป้องกันตัวเองอะไรต่างๆ มีอะไรอยากจะฝากบอก ทุกๆคนไหมครับ ในการใช้งานเว็บไซต์นี้หรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ได้ครับพี่สมคิด เป็นคำถามสุดท้ายครับ
ครับ คือผมคิดว่าเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยครับก็เป็นโรคระบาดใหม่ที่เป็นไวรัสที่เราก็เพิ่งรู้จักและทั่วโลกก็มีปัญหากับตัวโควิด สิบเก้า นี้ค่อนข้างมาก ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับก็คืออยู่กับบ้านนะครับอย่าออกมาข้างนอกถ้าหากว่าทำงานอยู่บ้านได้บริษัทเปิดให้ทำงานอยู่บ้านก็ทำงานอยู่บ้านดีกว่าผมก็ทำงานอยู่บ้านทุกวันนะครับยกเว้นวันที่
อืมอืม
วันวันที่เราไม่ทิ้งกันเนี่ยครับเมื่อคืนนี้ต้องเข้าไปที่ War Room
<laughs> อ๋อ
ครับ
นี่นี่นี่เข้าใจแล้ว แต่ว่าวันนี้เราได้เห็นนะครับ ที่ปรึกษาโครงการนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่าร่มโพร่มไทรให้น้องๆนะครับ คนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยที่ไปทำ แล้วก็คนไทยทั้งนั้นที่ไปเขียนโปรแกรมทำงานนี้สำเร็จเสร็จสิ้น แม้ว่าเซิร์ฟเวอร์ใช้ของ Google แต่ก็เพื่อทำให้มันเป็นไปได้และสำเร็จเป็นจริงนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เพราะไม่อย่างนั้น ถ้าไม่มีเว็บไซต์นี้เราจะเห็นชาวบ้านอีกนับล้านที่ไปแออัดกันที่สาขาของธนาคารเลยนะครับ ไม่งั้นแล้วธนาคารแตกแน่นอน แล้วก็เราจะไม่สามารถคงไว้ซึ่งกฎ social distancing หรือว่าระยะห่างทางสังคม พี่สมคิดทำให้เรื่องไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น พร้อมทีมงานจำนวนมากที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับเอาพวกเรา
หนุ่ยครับผมผมขอเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมครับหนุ่ยครับ
ครับผมได้เลยครับ
คือผมคิดว่าหลายหลายคนก็บอกว่าคนไทยกับเทคโนโลยีเนี่ยมันดูห่างไกลกันแต่หลังจากที่ผมทำโครงการชิมช็อปใช้โครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยก็เห็นว่าคนไทยส่วนใหญ่นะครับเรียนรู้ได้ครับตอนนี้ก็มีคนที่เคยลงทะเบียนชิมช็อปใช้เคยลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเนี่ยมากกว่าสามสิบล้านคน
อืม
ผมก็เลยเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยเราส่งเสริมได้ครับให้คนไทยเนี่ยรู้จักเทคโนโลยีมากขึ้น แล้วจะทำให้เราไม่ต้องเสี่ยงครับกับโควิดต่อไปในอนาคตถ้าหากว่าเราใช้เทคโนโลยีทางดิจิทัลมากขึ้นครับ
อือหือขอบคุณมากๆนะครับ ปิดท้ายได้ดีจริงๆ ผมหนุ่ยพงศ์สุขลาไปก่อน ขอบคุณพี่สมคิด จิระนันตรัตน์นะครับ อดีตผู้บริหารของ เค บี ที จี ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของ เค ที บี นะธนาคารกรุงไทย แล้วก็ทำให้เรื่องนี้สำเร็จเป็นจริง ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ยังไงเรื่องนี้ใครที่เป็นผล ใครที่ได้รับผลกระทบก็ไปไปลงทะเบียนได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้รับผลกระทบ คุณทราบแล้วนะว่าระบบกว่าจะรองรับได้ได้มาซึ่งความยากลำบาก เพราะว่า พี่สมคิดบอกแล้วคนไทยชอบสนุกอยากลองเห็นมีระบบให้ลองก็ ลองเข้ามาใหญ่ รออยู่ ยี่สิบ ล้าน transaction นะวิ่งเข้ามาโป้งในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับสะอึกไปพักหนึ่งแต่สุดท้าย ผ่านพ้นไปด้วยดี เพราะว่าชมหน้าทีมงานเหล่านี้ สวัสดีและราตรีสวัสดิ์นะครับ
คุณกำลังฟัง beartaipodcast